กะผักสร้างเฮ็ดนาแม่นบ่
แม่นสร้างเฮ็ดนาก็แม่นกับเฮาเบิดอ่าปัจจัยมาจากมาเฮ็ดตัวนี้เด้
โอ้เฮ็ดยังขาดอันนี้เนาะอ่ายังยังขาดสีหนานี่สีหนานี้เอายังมาเฮ็ดคือปูนบ่
ปูนแบบว่าปูนแบบสีไปจ้างสร้างแม่น
ปูน ปูนสีสาง
หินทรายยัง
ครับปัจจัยอันจ้างก็ยังบ่มีซ้ำนะ
แล้วก็สี
เดี๋ยวนี้บ่
แม่น
เนาะซึ่งเราจะมาถามราคาเครื่องแต่ละอย่างเนาะที่ว่าทางวัดต้องการว่าตอนนี้แต่ละอย่างเท่าใดเท่าใดเนาะสบายดีแล้วก็วัดที่ซ่องดีเขาจะมาก็คือวัดบ้านบากเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่นาวัดเป็นเถียมอยเนาะซึ่งเอ่อวัดแห่งนี้เขาเคยมาถวายกระเบื้องเนาะกระเบื้องจักร้อยเนาะตอนนั้นสามร้อยกว่าบ่ทิบ่จือเนาะนี่เนาะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็มุ่งแล้วก็คือสันเทิงมุ่งแล้วเนาะมุ่งแล้วแล้วเนาะยังเหลืออีกสันลุมเนาะนี่ยังสันลุมเดี๋ยวเราจะไปสอบถามครูบาเบิ่งว่า
ได้เงินอยู่
เพิ่นเฮ็ดอีหยังฮอดไสแล้วแล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดอันต่อไปเนาะหรือว่าเวียกที่กำลังเฮ็ดเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเพิ่นสร้างตัวใดเนาะนี่ตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วเนาะแต่ว่าเจอครูบาเด้อแต่ว่าครูบาเพิ่นสิเป็นอายๆจักหน่อย <laughs> ครูบาเพิ่นสิอายกล้อง <laughs> จือบ่
จื้อจื้อ
จือบ่นมัสการครูบา
สบายดีสบายดีไม่ไปเอาน้ำมาเอามาเอามามามาให้เพิ่นไว้นะเขา
โดย โอ้มุ่งแล้วแล้วเนาะสันเทิง
แม่น
แล้วเด้นเหรอวะเนี่ย
แม่นก็บ่เฮิงเท่าใดประมาณเดือนเดือนวังวังเดือนสี่นี่นะ
โอ้หวังเดือนสี่เนาะ
อ๋อ
แม่นแม่นแม่น
โดยแล้วก็ผักสร้างเฮ็ดนาแม่นบ่
สองเดือน
แม่นสร้างเฮ็ดนาก็แม่นกับเฮาเบิดอ่าปัจจัยมาจากมาเฮ็ดตัวนี้เด้
โอ้เฮ็ดตัวใดเนาะคะน่ะ
มาเฮ็ดสีหน้านี่เด้ขาดยังขาดปัจจัยเฮาบ่มีเงินหยัง
สีหน้านี่แม่นหยังตัวใด
ที่นา
แม่นแม่นนี่สีหน้าตัวนี้
สีหน้าแม่นแม่นอันนี้นี่บ่
กับทางนั้น แม่นแม่นแม่นคือบ่อืมตัวเทิงตัว
โบกนี่วะ
โอ้
บ่ตัวเทิงก็แต้มลายเด้
โอ้อันนั้นเอิ้นว่าสีหน้าเนาะ
แม่นกับเบื้องนั้นกับเบื้องนี้
อ๋ออ่ายังขาดอันนี้เนาะอ่ายังยังขาดสีหน้านี่สีหน้านี้เอายังมาเฮ็ดคือปูนบ่
แม่น ปูนแบบว่าปูนแบบสีไปจ้างสร้างแม่น
ปูน ปูนสีสาง
หินทรายยัง ทรายยัง
ปูนนี่ต้องหินทรายบ่
ทรายยังวะเนี่ย
ทรายก็ยังขนาด
โอ้ยังยังตัวนั้นเนาะ
กับหิน แม่น
ตัวนั้น
สิ่งที่
ยังขนาด
ทรายตัวนี้หิน
คันถ้าสิเฮ็ดที่นาก็ต้องมีทรายแล้วก็มีปูนปูนเขียวเนาะ
มีทรายมีปูน แม่น
อืม
ครับปัจจัยอันจ้างก็ยังบ่มีซ้ำนะ
แล้วก็สี
เดี๋ยวนี้บ่
แม่นเอามาเบิดหั่นน่ะ
โอ้ แล้วคือคืออานาดำไปเอาปืนมาจดไป
แล้วก็เลยโจะเอาเนาะ
ตัวใดตัวนี้บ่
แม่น
ตัวใดอันอันนี้ล้านห้า
แม่นเพิ่นตะกี้บ้านอื่นเพิ่นอยากเฮ็ดล้านห้าบ้านเฮาก็ล้านห้าแล้วบ้านตั้งว่าเฮ็ดใส่บ้านตัวเองแหละขอนำล้านสาม
อ่า ขอล้านสาม
แม่นเฮาก็บ่มีบ่มีขาดปัจจัยเด้
อ๋อ โดยที่ที่ที่เฮ็ดอันนี้อันเทพเหมือนหันหันบ่
แม่นเทิงก่อเทิงเทขึ้นมาแล้วก่อขึ้นไปหั่นเด้
อ๋อทั้งสองข้างนี่บ่โอ้
แม่น เบื้องละล้านห้านะเบื้องละล้านห้าต้นละล้านห้า
อ๋อ เบื้องนั้นแล้วแล้วบ่
แม่นแล้วแล้ว
อ๋อแสดงว่าสันเทิงนี่แล้วหมดแล้วเนาะ
แม่นแล้วแล้วก็เฮามีแต่อยากแต้มแต้มแต้มลายเฮ็ดเฮ็ดลายเฮ็ดหยังหั้นนะลายสีหน้าเฮ็ดลายรูป
มีแต่สันลุม โดย อ๋อ
พระรูปหยังหั้นแหละ
โดยเดี๋ยวนี้อันอ่าครูบาเพิ่นต้องการหยังแหน่ก็มีปูนเนาะ
ปูน
ปูนนี่ลายปานใดยาก
ประมาณต้นบ่แม่นอิดมามาเว้าหรือเพิ่นมันต้นเนาะเฮาสิมาเฮ็ดอันนี้เห็นเด้เฮ็ดสีหน้านี่ต้น
เลย เออเออเออ
ประมาณต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่หมายถึงปูนแดง
แม่น
มันก็มีสีได้
กับปูน
ปูนเขียวปูนเขียวสมมุติ
ปูนเขียวเลยบ่
แม่นปูนเขียวโบกเด้
ปูนเขียวเนาะ
แม่นเฮาโบก
ปูนเขียวหนึ่งต้นแล้วก็
ทราย
ทรายเนาะ
แม่นแล้วก็แล้ว
ทรายจักรถ
ประมาณรถหนึ่งนี่แหละ
ทรายรถหนึ่ง
แม่นประมาณรถหนึ่ง
หินเด้หินยังอยู่เนาะ
แม่นหินยังอยู่
บ่ได้ใช้
อ่าหินบ่ได้ใส่
หินบ่ได้ใส่ดอกเขาเจ้าสิเขาเจ้าสิแต้มแบบลายได้แบบผู้ผู้
แม่น
โดยโดย
พระเวทผู้ผู้แบบหยังอะเด้
สีเนาะ
อ๋อ
แม่นสี
สีเนาะ
สีนี่สีหยังเนาะครูบา
โอ้ก็บ่ถามช่างเพิ่นเนาะ
เออเขาบ่ถามช่างเขาผู้ไปจักไดอืม
คันว่า เขามีสีแดงสีแบบเขาแต้มรูปพระเจ้าสีคำสีหยังนี่นะ
เออนี่สี สี
สีคำบ่
ครับ
สีคำสีนี่แหละนี่นี่นี่
แม่น
อ๋อ
สีแบบนี้
มีสีคำสีแดงสีอันแบบว่าอันหานะ
โดยโดย แบบเฮาหูแต่สีภายนอกภายใน
แม่น
<laughs> สีวัดนี่ก็ต่างหากบ่
สี
สีตกแต่งวัดเนาะเขียนว่า
เออมันก็ราคา
แม่นสีตกแต่ง
ตกแต่ง
แพงแน่ตัวนี้
วัด
ตัวนี้มันราคาแพงแน่ได้เผื่อมันบ่
โอ้
แม่น
หลอนเด้
โอ้สีตัวนี้ค่อนข้างแพงเนาะแต่ว่า
แม่น
เออ
ซื้ออยู่ไสสีนี่อยู่ร้านแกงกอกหั้นบ่
ขั้นแกกองนี่แล้วแกกอง
แม่นให้กันกอกกันกอก
โอ้แสดงว่าอยู่ร้านเดียวแล้วจบเลย
เจ้าของ
อืมจบเลยโลด
เจ้าของร้านเขาเขาเจ้าน่าสิรู้เนาะ
แม่น
อ่าสีหยังเนี่ยก็
สี
สีคำสีแดงแล้วก็สีขาว
อ่า สีสี
เฮาเฮ็ดสีนั่นเด้
เขียนใส่ สีคำสีแดงสีขาว
แม่น
อ่าอย่างละจักจักอันนั้นจักจักปองบ่จักจักตุกบ่อิหยัง
จะจะมาสิ
จักครั้ง
ก็เขาเอิ้นตักคุบ่เขาเอิ้นเป็นถ้วย
ว่าจะตุกแล้วอะไรก็สร้างเขาประเมินไปเลยเนาะ
จักสิว่า จัก แม่นเฮาก็
สร้างเขาจะประเมินเขามันสองเบื้องเด้คือเจ้าสิเอาเบื้อง
แม่น
อ่า
เดียวบ่
สร้างช่อง
อ่าเบื้องหนึ่งนี่ใส่ลายปานใด
เบื้องหนึ่งเขาก็มันก็ต้องมีหูปหูปนั่นหูปนี่เลยบาดนี้
ใส่
เออมันก็เห็นหูปคนใส่ได้นะ
สีนี่ประมาณ
โอ้โอ้
เออ
เบื้อง
โอ้ที่ว่าสี
หูปดอกบัวดอกหยังใส่เบื้องนั้นเลย
สีนี่หมายถึงสิใส่อยู่บอนบอนใหญ่ๆนี่หมายถึงว่าสิแต้ม
เออบนอืมบนไงแล้วบนดอกบัวเลยเออ
สีหน้าเด้
อ๋อ
บาดนี้เขาเจ้าบริโบก
อ่าอ่า โดยโดย
เขาจะเอาดินอันเอาดินมาน่ะมาปั้นเด้เตี้ยเออปั้นเห็นเป็นหูปนั่นหูปนี่เลย
อ๋อเข้าใจแล้ว
โอ้ปั่นเลย
สร้างเขาน่ะสร้างแต้ม
ปั้นเลย
แม่นปั้นแล้วก็
นะเออ
โอ
โอ้
เอา
เออ้สร้างแต้ม
บ่
โดยโดย
เท่านั้นเออเออ
ได้โบกวะ
โอ้หมาย
ดินนะเขาเอาดินมามาอันนั้นมาจับใส่บาดนี้มาก้อยจับใส่
อื ม
อ๋อเข้าใจแล้วบัดนี้
เอาดินมาตกแต่งเป็นรูปปั้นเลย
เออดินตกแต่งเป็นหู
โอ้โอ้โอ้
โดย
เออ
โอ้เข้าใจแล้ว
อ่า แล้วจึงทาสีเลยเนาะ
คิดว่าโบกเลย
เออแล้วแล้วเขาจะก็แต้มไปพร้อมแล้วบัดนี้แต้มพร้อม
อ๋อ
อ๋อโดยโดย
แต้มหูพร้อม
อ๋อ
อืม
อ๋อหมายถึงว่าแต้ม
ซึ่งว่าเขาจะแต้มหูคนใส่หูดอกบัวใส่เขาจะเอาสีใส่
โดย
แต้มอันนั้นก็กกดอกไม้เขาก็เอาสีใส่เดแบบแบบนั้นเดเออ
อ๋อโดยอ๋อเข้าใจแล้วเนาะ
เออ
อ่าอันน่ะ
และ ยังไงบัดนี้มี
ก็หลายอยู่เนาะ
ปูนมีทรายมีสีเนาะ
แม่นแล้วก็ยังอีกครูบา
ก็ขาดปัจจัยจ้างนี่แหละ
ปัจจัยจ้างค่าสร้างค่าสร้าง
แม่นค่าสร้าง
ค่าสร้างเนาะ
ค่าสร้างเนาะ
ค่าสร้างก็จัก
ค่าสร้างนี่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณนี้สิประมาณ
เบิ่งเบิ่งขอเบอร์โทรหน่อยเด้อ
ได้ได้
แล้วคอยสิโทรอันคอยสิโทรหาอาจารย์แล้วคอยสิโทรหาช่างบัดนี้
ประมาณ เขาเขาก็ยังเว้าบ่ได้เดะเพราะว่าเพิ่นมาติดต่ออยู่
ได้ได้
เขายังเว้าบ่ได้เขาก็ยังบ่ได้มีเงินยังบ่ได้ตกลงกับเพิ่นเด้
เออ อืม
อ๋ออ๋อมีแต่เราเอา
โดย
เออคอยสิล้ม
ข้อมูล
แม่น
กับช่างกับจานเพิ่นนะอืม
ข้อมูลที่ยังขาดนี่ก่อน
โดยโดย
แล้วเอาเบอร์เมียนแล้วให้ครูบาติดต่อหาเนาะ
สิเอามาช่องเบื้องบ่ อยากเฮ็ดช่องเบื้อง
แม่น
เอาจั่งใด
เลยบ่
จักได้แล้วแต่แล้ว
ฮะ
สิเอาเฮ็ดช่องเบื้องบ่สถานน่ะ
แต่เพิ่นช่วยเรา
อันน่ะเฮาเฮาหั้นเป็นยูทูบเบอร์เนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าแฟนคลับสิช่วยมาอิหยังเท่าใดหั้นนะ
เออ อืม อืมอืมอืม
แล้วมีแต่แบบเพิ่นช่วยมาแล้วเราก็มา
บ่รู้ว่า บ่รู้ว่าเพิ่นสิช่วยได้ส่ำใดหั้นนะ
อืมมันมันมันมีช่องเบื้องเด้
แม่น
มีแต่มาถามเบิ่งเนาะเฮา
เฮาเตียงอืม
แม่นแม่นแม่นล่ะ
มาพัวพันเบิ่ง
โด
อืม
ถือว่ามา
เห็นแฟนคลับถามมาอยู่เพิ่นว่าสร้างวัดฮอดไสแล้วอัปเดตให้เบิ่งแหน่ <laughs> ตั้งแต่พุ่นยังบ่ได้มาเลยเพราะว่าตั้งแต่ขาน้อยมาถวายตอนนั้นแล้วก็ขึ้นไปอยู่เวียงเราก็ลงมา
เออ เออหาก็มา
ลงมาบ่ทันฮอดเดือนซ้ำ
เนาะ
โดย
ก็คืบหน้าแล้วเด้หลังคาก็แล้วแล้วเนาะบัดนี้
แม่น
ตอนเรามาตอนนั้นยังเฮ็ดโครงอันใส่ขาวบ่ทันแล้วเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น ยังขาวยังทันได้อะ
แสดงว่าอันนี้ก่อหลายเติบแล้วเนาะ
แม่น
และดินบล็อกนี่พอแล้วบ่
ยังแล้วไปสิ
บล็อกน่ะยังได
ยังหลาย
ทงทงสิได้มุ่ง
โอ้ยัง
ยังหลายอยู่
ตัวนี้ก่อนนี่นาย
โอ้แสดงว่าเอาหลังคาก่อนเนาะ
แม่น
ต้องเฮ็ดเฮ็
เออ
หลังคาก่อน
ดหลังคาแล้วจั่งเว้าเว้าเรื่องตัวนี้
แต้มลายแนวนี่แต้มลายนี่จังสิได้มุ่งหลังคา
โดยโดย
คันแม่นว่าบ่ยากโควิดปีหน้าเพิ่นเว้ากันเพิ่นว่าสิพาเอายกยอดเสาผ้า
อ๋อ
ให้บุญยกยอดเสาผ้า
โดยโดย
นี่ขนาดไหน
ใส่โซฟาเนาะ
เนาะ
อ่า
โซฟา
ยกยอดเสาผ้า
โดย
ยอดยอดเสาผ้านั่นก็ยังแต่เศรษฐสัตว์มัน รักมันก็ได้แล้ว
โดย ลักได้แล้ว
รักได้ให้ได้ผู้ผู้ผู้เออได้แล้วเออ
อ๋ออยู่เทิง
คำยังค่าแต่ตัวนี้เลยนะนี่โซเล่กันอยู่ยังค่าแต่ตัวนี้นี่นี่นี่
อ๋อ
ทางนี่
โดยโดยขอบใจ
อืม
คนลาวเราบ่เฮ็ด
หลาย
ลาวลาว พวกสวรรค์นี่เนาะ เราอยู่สวรรค์บ่เรามาเบิ่งมือนะฮะ
แม่นสวรรค์
อยู่สวรรค์
เออ
เพิ่นมาติดต่อไว้
เริ่มมาติดต่อเมียเลยเด้อืมยังบ่มีเงิน
ว่ายังบ่มีเงินว่าซั่นนะเราก็ยังเราบ่ได้รับปากเอาไว้
บัดนี้เงินเงินชุมเฮาหาหาก็ได้ หาก็ได้สี่ห้าแสน
สี่ห้าแสน
บ่ได้ตัว
อ๋อโดยโดย
แม่บ่ได้ตัวของแม่เป็นผู้กำเงินรวมนำแน่
โอ้โดยโดย
เฮ็ดวางนี่จนหมดยังเงินยังเงินแปดสิบเป็นยังเงินแปดสิบสาม
ยังเหลือก็
อ่า <laughs> เออเหลือแปดสิบสามพัน
เก้าสิบสามพันได้ เออแล้วแล้วแพ้กันใส่บัดนี้นี่เฮ็ดอันนี้นี่นี่นี่แพ้ก็ใส่
แพ้กันใส่จั่งได้ส่ำนี้ได้อะ
โดยโดย
ได้แพ้ก็ใส่ได้นี่เบื้องหนึ่งล้านสาม
แพ้กัน
อ๋อ
บางหลังล้านสาม
เออเบื้องหนึ่งล้านสาม
ค่าแพ้ค่าสร้างหม้องหนึ่งอะเนาะ
อืมค่าช่างแพ้
โดย
เออ
แล้วมานี่ฮะ
อันนี้นะพวกกรุงเทพให้นี่
บินบ่
โอ้
ค่าช่างกระปูนเนาะ
แม่นค่าสังกะปูนแพ้กันแต่ละวันศิล
เออ แพ้กันแต่ละวันชิ้นนี่นี่ใบ
เฮ็ดกันใส่ผู้ห้าผู้สิบ
ยังเหลือเงินบาทนี้
โอ้ทุกวันทุกวันสิ้นใส่บาตรและแพรพร้อม
อืม แม่นแพ้พร้อม
บาทนี้จะว่ายังเหลือเงินอัน
โดย
ตอนนั้นบาทนี้เขาก็ได้คืนมาอีก
อ๋อ <laughs> ก็ได้
เจ็ดแปดแสนนี่แหละสิวางนี่แล้วเออ
แล้วช่างก็มาติดต่อว่าจะเฮ็ดก็บ่ได้รับปากดอกเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นอยากเฮ็ด
เออ อืมมาเบิ่งชุข่อยยังบ่มีเงินเพราะ
เลย
ว่ายังบ่มีเงินว่าซั่นนะ
ว่าว่าน้ำชา
อ๋อ
ว่าจั่งซั้นแหละ
เออบ้านชุข่อยมันบ่มีศรัทธาเด้บ้านนอก
บ่มีศรัทธาบ้านบ่มีศรัทธา
โดยบาทหน่อยเนาะ
แม่น
เออมี
อยู่นี่เนาะ
บ้านน้อย
แต่แพเอาอาศัยเออ
มีมีจักหลังคาเรือนนี่ฮอดบ่ห้าสิบ
ประมาณ ประมาณห้าสิบปลายบ่
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบปลายบ่
ห้าสิบปลายหลัง
ก็มันที่แล้วหลังมันนี่ก็ได้เงินยาปู่ได้
โอ้
ออกไปไล่อีก
เออก็ว่าช้อนสุพังได้ตามเรื่องมันก็จะให้เพิ่นซอยเออได้เงินยาปูนี่ห้าสิบปลายกว่าล้าน
<laughs> โอ
คอยชี้ตัวหยังผิดน้ำบัตรคอยบ่ตัวได้เด้อที่อ่ะ
โดย
เจ้าแล้วเว้าชื่อแน่บ่ชื่อแน่มันบ่ได้ให้เพิ่นแผ่มาตืมมาให้อีกของเฮาจาก
เนอะ
<laughs>
เละเออ
โดย
เออได้
โอ้ยอย่าปูแม่นแม่น
เออ
แม่นมันมี
มา
เออเพิ่
พานบาง
แม่นนี่เพิ่นมี
นเสีย
นี่เด้
พานบางนี่หั่นเด้เออ
โอ้ที่เพิ่นเสียนี่
แม่น
โอ
ได้เงิน้จากตัวนั้นแล้วมาหาเฮามาเฮ็ดหลังคานี่เด้
ในเงินจากนั่นในเงินห้าสิบล้านถ้าไม่ได้อยู่กลางคืนจะก็ได้หอร้อยล้าน
แล้วก็ชุเจ้ามาช่วยแล้วจังว่าได้
อ๋อ
อืมจังกับที่จะเอามาซอยแน่อันกระเบื้องหั่นเด้เออ
ส่ำนี้คันคันคันชุเจ้า คันชุเจ้าบ่มาช่วยนี่แฮ่งสิเป็นหนี้อีก
เอ้า
เออก็เป็นอีก
ได้ของชุเจ้ามาช่วยอีกเด้
<laughs> อ๋อโดยโดยแต่ว่ากระเบื้องนะพอดี
น้อง
พอดีพ่อวะ
พ่อบ่หรือ
แม่น
อันนี้หันเรือหน่อยนึงอันนี้หันเรือหน่อยนึงนะเออ
กับผู้ที่เหลือน้อยหนึงก็ยังสิมา
โอ้
ก็ช่วยบักลุม
ใส่ตะลุ่มบัดนี้
อ่ะแต่ว่ามันมันสิพ่อบ่ตัวหลุม
บาดนี้เออ
พ่อแต่ชั้นเทิงเนาะ
นี่หรือว่ายัง
ตะลุ่มนี่ยังบ่พอ
ยังบ่พอแล้ว
ยังบ่พอตะลุ่มยังยังมา
เออ
แสดงว่ากระเบื้องเทียนใส่อีกกระเบื้องกระเบื้องนี่ซี่ยังเนาะ
กระเบื้อง
อันนี้นะคืออย่างนั้นนะ
สีสีอันเก่าสีเก่าสีแบบที่เจ้ามาถวายแหละ
ซี่หมายถึงว่า
เออ
ซี่ได้จักแผ่นซี่ได้จักแผ่นนะ
อืม
เอาแบบนี้ก่อนต้องให้แล้วตัวเทิงก่อนแล้ว
อืม
เออแล้วตัวนี้ก่อนนี่
จังเว้าเรื่องกระเบื้อง
แต่ตัว
นี่นี่เออ
ยังหลายขั้นตอนได้ตัวเทิง
ตัวเทิงแล้วเลยเด้ตัวเทิงมุ่งแล้วเลยตา
อืม
บ่
ตัวแต้มลายนี่เนาะอืม
เฮายังเฮ็ดหลังคาลุ่มบ่ได้คันถ้าว่าแต้มลายตัวนั้นบ่
อืม
อ๋อหมายถึงว่าตัวนี้บ่เพิ่มเฮ็ดเนาะแต้
ได้
เออมันยังบ่ได้ได้นาง
มลายตัวนั้นก่อน
ต้องให้แล้วจุดนั้น
ก็สิว่าฉัน บัดเฮาเฮาเฮามันบ่มีอันห่างขึ้นได้
โดยโดย
นี่มันเขาต้องเฮ็ดเขาแต้มตัวนี้แล้วบัดนี้เขาจังได้เลิกห่างจังมุ่งได้
เฮาขึ้นบ่ได้คันถ้าเฮาเฮ็ดทางลุ่มก่อน ต้องแล้วลงมาแต่เทิงเลยเด้
อ๋อ
เฮ็ดแตะเทิงก่อนเฮ็ดตะลุ่มนะ
เออต้องแล้วมาเทิงเลยเออ
โดยอืมนี่เนาะเดี๋ยวขอย่างเบิ่งเลยเนาะ
อืมย่างไปเนาะไปเบิ่ง
แล้วแล้วมัน
นี่เนาะพี่น้อง
เอาก็แล้วสั่นเทิง
ประมาณนี้เห็นพี่น้องหน้ามาเนาะ <laughs> วัดสร้างมาใส่แล้วก็บ่ได้มาอันอัปเดตให้เบิ่งจักเทื่อเนาะใกล้มาอยู่บางเทื่อไปเวียกอันนั้นก็ใกล้มาทางนี้อยู่แต่ว่าบ่ได้แวะเพราะว่าส่วนหลายมาฮอดก็แม่นค่ำเนาะพี่น้องมาฮอดแถวนี้นะสิมืดมื้อนั้นก็มาทางนี้ก็จนมืดอ๋อนี่นี่สภาพ อันนี้ก็คือกระเบื้องที่เพิ่นว่าเรืออยู่เรืออยู่ก็ประมาณนี้เนาะที่วัดตัวเรืออยู่นี่นี่เนาะก็ประมาณนี้แต่ว่าอ่าขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่ก็วัดนี้
เนาะ
ประมาณ
ประมาณ
สามห้องละประมาณสามเมตรเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกห้าห้องหาสามสิบห้าสิบประมาณสามเมตรเนาะสิบห้าเมตรปลายป่ะสิบสิบเจ็ดประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่แล้วก็มีดินบล็อกแล้วก็ครูบาอยู่ผู้เดียวบ่ในนี่
ฮะ
ครูบาอยู่วัดนี่คนเดียวบ่
น้อง
น้องฮักกะบวชมันสามสี่มื้อเองฮะ
น้องกับจัว
โอ้ห้ากระบวชนำ
แม่นฮักกะบวช
พี่ก็อยู่กับยาปูพอดียาปูมีท่านเลยกัน
อยู่ผู้เดียวของเติบ
อยู่ผู้เดียวได้สองสามเดือนมา
โดยเอ้า แล้วบอลห่อแจกอยู่อยู่กุฏิอยู่อยู่บอลได้ยัง
นี่
อยู่ไส
อยู่นี่ปกติ
นี่เลย
ตัวนี้บ่
แม่น
เอาอยู่เขาทางใดเขาทางล่างวะ
เอาทั้งนี้ทั้งหน้านี่
เอ้ามันมันคืออันนั้นคือคือคือว่าแบบว่า
เออห้องตัวนี้เอาไว้กิน
คือคนบ่ได้อยู่
ตัวนี้ไม่
โอ้ยเครื่อง
เออห้องตัวนั้นคนนอน
ขนาด
โอ้
แม่นนอนกับจัว
โดยโดยอ๋อนอนอยู่หั่นเนาะ
แม่นตัวน่ะก็หลังน่ะก็บ่อนตักบาตรยาน้ำมันศีล
โอ้ตักบาตรยังตักอยู่หั่นเนาะ
แม่น แม่นเฮาแจกชั่วคราวหั้นนะตัวน่ะคันแล้วตัวนี้
ห้อยแจก
อ๋อทุกๆวันศีลแล้วก็สิตักบาตรอยู่หั่น
ก็สิมาอยู่พี่แม่น
ตัวบ้านอยู่หัน
แม่นอยู่หันฉันเข้าก็อยู่หัน
ตะกี้น่ะห้อยแจกอยู่นี้แล้วมันน้อย
มันน้อยเพิ่นมากไหม
มันน้อยแล้วมาใหม่บาดนี้
โอ้โดย
มากใหม่เลยไปไปให้ไปเอาตัวเก่าในเพจอยู่หันบาดนี้
พุ่นเนาะเฮ็ดชั่วคราวอยู่พุ่นเนาะ
ตัวข้าวอยู่พุ่นแล้วมาก่อมาสั่งตัวนี้บาด
อ๋อ โดยโดย
ฟังเขาแจกไหม
อืมสั่งห้อยแจกใหม่
ใส่จังได๋เนาะเราก็บ่เคย
เฮ็ดมันพาเฮ็ดมันอินพาเฮ็ดน่ะมันอิน
หันแล้วเออ
สมทบขาไฟวัดเนาะพี่น้อง
เออ
จังได
ค่าน้ำค่าไฟวัด
เออย่อขึ้นเจ้าก็ดีเออ
ย่อขึ้น
โอ้มีแม่งอันนี้เนาะ
เออ
อ้อจังซี่บ่
อืมอืม
<laughs> จังซั่นแหละ
อาข่อยจับบัดนี้เอออ้าวอยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืนเด้อให้ฟัง
เด้อ
สาธุ
ให้ฟังให้ได้มาสั่งวัดสั่งว่าห่วมกันให้มีอายุสุขังพลังมันยืนมันยืนเจ้าก็ดี
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เอาขึ้นให้พะล้นเด้อบ่เลย
เออไปเพื่อน
เด้อ
ของอันเพิ่นบ่ได้เสียเองเด้มีแต่เฒ่าแก่ในโฮมเสีย
บริเเอง
อ๋อ
ให้ค่าน้ำค่าไฟคือกัน
โดย
เฮาเฮาบ้านน้อยหั้นนะ
เออเพิ่นบ่ให้เพิ่นยากนำมีแต่ไทบ้านเสียให้กิน
โดย โดยโดย
โดยโดย
เออบ่ได้ให้ยากดอกเพิ่นน่ะ
เจ้าก็อยู่ประจำนี่เลยว่าเจ้า
หนึ่งข่อยจำไม่ได้เลยเออเพื่อนข่อยก็นี่
เด้กัน
เพิ่นก็ลงมามีหยังเพิ่นก็มาช่วยอยู่
เออ แล้วมือข่อยก็ลงมาเขาเอาข่อยลงมาเที่ยงน้ำ
อืม โอ้
เจ้ามันอยู่ผู้เดียวอ่ะ
เออว่า อยู่กับเวียดใกล้นะเขาอยู่หน้ามืดอืม
อยู่ผู้ อืม
เฮ้ยตะกี้แห้งประจำเลยว่างเนี่ยปู่
อันนี้ก็คือในภายในบริเวณวัดเนาะพี่น้อง อันนี้บอนเพิ่นนอนเนาะ แล้วก็หอแจกที่กำลังสร้าง แล้วก็อันนี้แม่นวัดแล้วก็ติดทางใหญ่เนาะ ที่เราเข้ามา ออกมาไกลเลยพี่น้อง
วัดนะ
<laughs> ลืมถ่ายตอนไก่เนาะลังคาวัดเนาะพี่น้องอันนี้ก็คืออ่าวัดบ้านบากน้อยเนาะที่ว่าเฮามาถวายกระเบื้องบ่แน่ใจว่ากระเบื้องตอนนั้นจักจักเท่าใดนะจะสามร้อยป้ายบ่เนาะ
วัด
ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ก่อแล้วก็คือสันเทิงเนาะราคาสันเทิงยังราคาสันลุมกับอ่าเพ่นสีหรือว่าแต้มรูปลายข้างๆเนาะซึ่งเพิ่นบอกว่าตอนนี้ก็ต้องการปูนหนึ่งต้นเนาะแล้วก็ทรายหนึ่งรถแล้วก็สีตกแต่งวัดซึ่งมีสีคำสีแดงสีขาวเนาะแล้วก็มีค่าสร้างเนาะแล้วก็มีกระเบื้องเนาะแต่ว่ากระเบื้องนี้ยังบ่ต้องการปานใดเดี๋ยวนี้ต้องการแบบปูนทรายสีก่อนเนาะแล้วก็ราคาอิหยังเท่าใดเดี๋ยวเฮาสิไปฮอดหั้นนะห้านเนาะห้านที่ทั้งสองวัดนี่ซื้อเครื่องนำเนาะเราจะไปถามเบิ่งว่าราคาของแต่ละอย่างนี้ตอนนี้มันถูกเท่าใดตอนนี้ทิพย์กับน้องทรายก็มาฮอดปั๊มน้ำมันหรือว่ามาฮอดห้านที่อ่าวัดทั้งสองเพิ่นซื้ออุปกรณ์ในการสร้างวัดนั่นเองเนาะซึ่งเราจะมาถามราคาเครื่องแต่ละอย่างเนาะที่ว่าทางวัดต้องการว่าตอนนี้ราคาถูกอ่าตกเป็นแต่ละอย่างเท่าใดเท่าใดเนาะสบายดี อ่าข้อยอยากมาถามราคาตัวที่เครื่องที่วัดบ้านบากกับบ้านไผ่เพิ่นสั่งนำตลอดนะ
ตัวใด
อ่า มีหยังแหน่กะ
มีปูน
ปูนค่ะ
ปูนปูนเขียวสอบเท่าใดแล้ว
สามสิบสอง
อ่าสามสิบสองจดปูนแดงนี่
สามสิบหก
สามสิบหกแล้วก็มีหยังอีก
มี
ซ่าเอ้ยบ่ใช่บ่แม่น
บ่ สีสีที่เขาเจ้าอั่นไปตกแต่งไปแต้มอิหยัง
สี สีคำอะนะ
อืมสีคำมีสองเบอร์เก้าเก้าอ่ะราคาสองพันสอง
เขียนอยู่รุมเลย
คันเบอร์หนึ่งสองสามมาสองพันแปด
อ่า แล้วเพิ่นใส่ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
ก็ สองพันสองวะ
เพิ่นใส่เบิดสองเบอร์เลย
โอ้เพิ่นเก่าๆนี้เท่าไหร่เกาะสองพันสอง
สองพันสองกับสองพันแปดทั้งหนึ่งสองสาม
อ่า อ่าสองพันสองถึงแล้วเออสองพันแปดหนึ่งสองสาม
สองพันแปด
เออหนึ่งสองสามมีสองเบอร์เนาะสีหยังอันนี้น่ะ
ฮะ
สีคำบ่
สี
สีคำสีหอฮาโตะ
สีคำ สีคำห้าโต๊ะแล้วก็มันมีสีขาวเนาะ
สีขาวทั้งใหญ่นะ
สีแม่นบ่มีสีขาวนำบ่ที่เขาไปแต้มแบบว่า
สีขาวน่าจะเป็นสีรองพื้น
ห้องพื้นนะทั้งละพัน
ห้องผืนทางละพัน
ถามว่าเป็นห้อง
ที่ว่า
แล้วก็มีสีแดงเด้สีแดงก็เป็นสีคำแม่นบ่
สีแดง แปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อยบาทเนาะ
แดง
แดงแปดร้อยแล้วก็อันนางอิหยังเกาะอันนั้นนางแม่หยังเล็กเล็กเล็กอันน่ะ
เหล็กสิบสองเต็ม
เล็กสิบสองเต็มเท่าใด
เลขสิบสองเต็มเส้นหนึ่งเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโอ้ <laughs> ก็ขึ้นสูงอยู่เลยเนาะตอนนั้นครูบาว่าเท่าใดสามสิบ
บ่แม่นนะ
มันขึ้นช่วง
สิบสอง
บ่
โควิด
ไหนบ่แม่นเลขสิบ
แต่เก่าสี่
เลขสิบเท่าใด
สี่สิบปลายแต่เก่า
ถ้าว่าสิบห้าโลน่ะเส้นหนึ่งสี่สิบห้าพัน
อ๋อมันไหลเป็นโลบ่
อืมไล่ตามน้ำหนักเหล็กโลหั้นแหละสมมุติว่าเหล็กน้อยสุดเขาเอิ้นสองโลแล้วก็สามโล
โอ้ อ่า อืม
สี่โล
อ่า โอเคสิบสองนี่อันน่ะเจ็ดสิบเนาะและสิบเต็มเด้
แม่น สิบเต็มเส้นหนึ่งสี่สิบห้า
สี่สิบห้าเนาะโอเคครบแล้วที่สิ่งที่เพิ่นอยากได้นะ
อืม
ใส่ตัวจดไว้ตัวซองวัดบัตรอีกวัดหนึ่งเด้นำกันแล้ววะเออนำกันนี่ได้ติบ่โอเค
ปูนทรายใช้เหล็กโอ้เหล็กเราบ่ได้จดตอน
จดหักจะจดไว้ใส่เดี๋ยวมัน
บ่ได้จด
อันข้อเบอร์โทรไว้เนี่ย
อ่าศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
เบอร์
โอเค ขอบใจหลายเอาพี่น้องอันนี้ก็ราคาของแต่ละอย่างเนาะที่ทางวัดใส่เนาะซึ่งถ้าแบบว่าท่านใดต้องการที่จะร่วมสมทบทุนเนาะก็สามารถติดต่อมาได้ทางข้อมูลที่อยู่ทางอ่าด้านลุ่มของวิดีโอหรือว่าอยู่ใน pin comment ที่ทิปเอาไว้เนาะกะคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย